ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม เจ็ดปีแล้วไม่ออกที <laughs> เห็นนั้นผมล้อเล่นนะ เห็นคนเขาว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบบไอ้นี่แบบเนื้อเรื่องดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเสพเนื้อเรื่องกัน เสพแบบเสพซื้อแบบซื้อเลย งั้นก็วันที่หนึ่งเมษายนนะ อันนี้คือใคร อันนี้คือตัวเราปะ แล้วเรายืนคุยกับใครเนี่ย <laughs> แม่งเบลอไว้หมดเลยเนี่ย เข้าใจแล้ว วันที่หนึ่งเมษาอีกเจ็ดปีข้างหน้า ตรงนี้ที่เดิม <laughs> ไอ้เหี้ยฟอนต์มึงเหี้ยมากอ่ะ <laughs> อย่าลืมนะ อืมไม่ลืมแน่ๆสัญญา ฉันจะรอเธออยู่อีกเจ็ดปีหน้า <laughs> อยู่ถึงเจ็ดปีเลยเหรอ ฮะ ทำไมไม่กลับบ้านไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานวะ ความฝันนั้นอีกแล้วเหรอ ฝันอะไร ฝันเปียกหรือเปล่า เฮ้ย เดินได้ด้วยวะ <laughs> ทำไมมันเวลาเดินมันต้องกระดึบกระดึบวะ <laughs> โอ้โห จะกระดึบได้ปะเนี่ย ไม่ชอบท่าเดินมึงเลยอะ เฮ้ย อ้าวแม่ อ้าวฮารุโตะอรุณสวัสดิ์ แม่มาปลุกหรือเปล่า แม่กำลังออกไปข้างนอกพอดีน่ะ แม่จะออกไปไหนอะ เออ พ่อเป็นยังไงบ้างเหรอครับ โห เจอแม่ถามพ่อ เจอพ่อถามแม่ปะเนี่ย ยังนอนอยู่เลย โหไอ้เหี้ยพ่อแม่ง แบบวันๆไม่ทำอะไรเลยไงวะ เออ คือไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะ เอาแม่ แม่จะไปบอกไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นได้ไงอะ อ่า ก็ยังดูอารมณ์ไม่ดีเหมือนเดิมนะ <laughs> ไอ้เหี้ยพ่อแบบอารมณ์เสีย แต่ไม่เป็นไรหรอก ฮารุโตะไม่ต้องคิดมากนะ ลูกก็เพิ่งจะเคยขอร้องแม่ครั้งแรก แม่ดีใจมากเลย เผลอพูดกับพ่อไปแบบนั้น แม่พูดอะไรไปกับพ่อ ฮะ แล้วผมขอร้องอะไรแม่วะเนี่ย ผมขอเพย์ห้าแม่เปล่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพ่อก็คงอารมณ์ดีขึ้นเอง เพราะยังไงที่นี่ก็เป็นบ้านเกิดของพ่ออยู่แล้ว <laughs> พ่อเกิดที่ไหนอะ ฮะ แม่ยังไม่บอกผมเลยที่นี่ที่ไหนเนี่ย แม่ก็คิดถึงเหมือนกันเหรอครับ คิดถึงสิ ไม่ได้มาตั้งนานแล้ว ไปไหนอะแม่ พันทิปหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะ ยังไงแม่ก็ต้องไปฮะ อ่า เออ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก งั้นห้าวันฝากพ่อด้วยนะ โอ้โห แม่โยนงานอ่ะ <laughs> โอ้ย เอ๊ะจริงสิ คุณหมอที่พูดถึงเมื่อวานไปทักทายเขาด้วยนะ หมอ หมอไหนแม่ หมอผีหรือเปล่า
โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเท
พอออกจากบ้านก็เดินตรงไปทางซ้ายเรื่อยๆ ก็จะเห็นคลินิก อิจิคุ <coughs> อิจิคิของคุณหมอเขาอยู่ที่นั่นแหละ <laughs> ชื่อคลินิกหมอมันสุดยอดจริง ได้ครับ อย่าไปสายล่ะ อย่าลืมขนมไปด้วยนะ อืม แล้วก็ แล้วก็อะไรแม่ แม่จะฝากอะไรผมให้เขาอีกอะ อ้าวเงียบ มีฮารุโตะ แม่จะไม่อยู่บ้านห้าวันนะ นี่ อ๋อ นอนหนูนี่หว่า แล้วก็ก่อนที่แม่จะไปมีอะไรจะถามไหม แม่ครับ หวยงวดนี้ออกอะไรแม่ เอ๊ะ ก็ไม่มีนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ งั้นเหรอ อืม เหมือนแม่มีความลับบางอย่างนั่นน่ะ อ๋อ เปล่าไม่มีหรอก งั้นแม่ไปแล้วนะ แล้วก็ถึงจะเป็นปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิ แต่ก็อย่าเอาแต่เล่นอ่านหนังสือด้วยนะ ได้แม่ ผมไม่ต้องห่วง ผมจะอ่านหนังสือออนไลน์เอง เมื่อเจ็ดปีก่อน พ่อและแม่ในตอนนี้เก็บฉันมาเลี้ยงเอาไว้ อ๋อ แสดงว่าเราเราเป็นเด็กกำพร้าว่างั้นเถอะ ใช่ พ่อแม่ก็เก็บมาเลี้ยงจากสถานสงเคราะห์อะไรอย่างงี้ป่ะ ฉันไม่มีความทรงจำตอนช่วงก่อนหน้านั้นเลย เป็นไรอ่ะ ความทรงจำเสื่อมเหรอ ฮะ ไม่ไหวนะ ความจำเสื่อมแล้วเนี่ย ฉันเคยถามพ่อแม่ครั้งหนึ่งว่า ถามว่าอะไรอ่ะ ถามว่าอะไร เมื่อก่อนฉันทำอะไรอยู่ที่นี่ อืม แม่บอกฉันมาสองเรื่อง ฉันเคยอยู่ที่เมืองนี้ และเราได้เจอกันที่โรงพยาบาลของเมืองนี้ แต่พอฉันเห็นแม่ทำท่าไม่อยากตอบ ก็เลยไม่กล้าถามอะไรมากกว่านั้น <laughs> เอาจริงๆเรื่องมันไอ้นี่อยู่นะ ถ้าเล่นดีๆอะ แต่ก็มีบางครั้งที่จำแค่เรื่องสัญญานั้นได้อยู่เรื่องเดียว โอ้โหยเด็กผู้หญิงที่ไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้จักชื่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม อีกสี่วันจะถึงวันที่ให้สัญญาไว้เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว <laughs> ถึงแล้วก็ลาออกไว้นะ แต่ถึงจะพูดแบบนั้น ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อยู่ดี อ๋อ คือเราจำสัญญาได้แต่เราจำที่อยู่ไม่ได้ว่างั้นเถอะ แล้วยิ่งกว่าต้องอยู่กับพ่อสองคนตลอดห้าวันเลยเหรอเนี่ย <laughs> เป็นไรเนี่ยทำตัวแบบไม่ชอบพ่ออย่างเงี้ยเหรอ เอาละเริ่มจากไปโรงพยาบาลก่อน เสียงเพลงเพราะอยู่เนี่ย จริงด้วยต้องไปที่คลินิกที่แม่บอกก่อน ตกลงมึงจะไปไหนกันแน่เนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเดินได้ละ ถ้าเดินมึงกระดึบมากเลยนะ <laughs> คุยกับลุงได้ป่ะอึ๊บ เอาคุย อ๋อ คุยได้นะว่ะ ทำไงถึงจะเข้าไปในพื้นที่ว่างได้นะ พื้นที่ไหนอะลุง อันนั้นน่ะนะ มันเป็นลุงหรือว่ามันเป็นเด็กวะ น่าจะเด็กนะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย ไปสิวะ เออ นั่นแหละ เอ้า บังคับตัวไม่ได้อีก ตรงนี้เนี่ยเหรอ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นคนรู้จักของพ่อแม่เข้าไปได้เลยใช่ไหม อืม เข้าไปเลย ไปดิ เออ นั่นแหละ จ๊ะเอ๋ มีคนอยู่ไหม เออ คือผมโซรากิฮารุโตะครับ คือพ่อแม่บอกให้มาหาคุณหมอนะครับ <laughs> คุณหมอเนี่ยคุณหมอผมลำบากเขาเนี่ย ผมเดินบนตั้งนานเนี่ย โซรากิฮารุโตะคุงเองเหรอ คุณหมอรออยู่ข้างในแล้วล่ะ เชิญเลย อ้าว ไอ้เหี้ยไม่ใช่หมอนี่หว่า <laughs> โอ้แล้วมายืนเก๊กเป็นหมอไม่ได้ โถ ไป แล้วเข้าไปไงอะ เออ <laughs> โอ้โห คุณหมออายุเท่าไหร่เนี่ย ไง ฮารุโตะคุงสินะ เดินทางมาไกล เหนื่อยแล้วสิ ฉันชื่ออิจิคิบะ ยินดีที่ที่ได้รู้จัก โอ้โห ไอ้เหี้ยชื่อนี่อ่านอย่างยากเลย เออ คือยินดีที่ได้รู้จักครับ อันนี้เป็นขนมจากบ้านพ่อแม่ผมครับ นี่เอาไปเลยคุกกี้อาร์เซนอล <laughs> เนี่ยของฝากที่คนทั้งโลกเขาให้กัน โอ้ ขอบคุณนะ ที่อุตส่าห์เอามาให้ ไม่ <laughs> เป็นไรหมอ บ้านผมมีเยอะอยู่แล้ว <laughs> เอ้า หมอเดินหนีเลย เอ่อ อาจารย์อิจิ อิจิคิ <laughs> เป็นอะไรกับพ่อผมเหรอครับ ชื่ออ่านยากมากเลยอาจารย์ อ่า สมัยก่อนนะหืม นี่ฮารุโตะคุงเราไม่ได้เจอกันครั้งแรกหรอกนะ เมื่อหลายปีก่อนก็เคยเจอกันนะ เอ๊ะจริงเหรอครับ อืม คือจริงๆแล้วผมจำเรื่องสมัยเด็กไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนผมเป็นยังไงเหรอครับ จำไม่ได้เหรอ ครับจะเรียกว่าสูญเสียความทรงจำ ก็ได้ งั้นเหรออืม ก็เป็นเด็กที่ร่าเริงมากเลยนะ <laughs> หมอจากผมตั้งแต่เด็กๆก็เหรอเนี่ย เมื่อก่อนฉันเคยทำงานที่โรงพยาบาลตรงนั้นน่ะแล้วเราก็เจอกันที่นั่น โรงพยาบาลไหนวะหมอ ที่โรงพยาบาลเหรอครับทำไมผมอยู่ทำไมผมถึงอยู่ที่โรงพยาบาลล่ะครับ ป่วยหรือว่าเป็นอะไรอ่ะ ไม่มึงมึงเมาแล้วมึงก็ไปนอนโรงพยาบาล เออยังไงดีล่ะ ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะโอ้โหหมอหมอปิดบังอย่างนั้นน่ะ หมอไม่พูดออกมา งั้นเหรอครับ ขอโทษด้วยนะโอ้โห จะคุยกันอีกนานไหมนะหมอ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับ ขนมก็เอามาให้แล้วงั้นผมไปก่อนนะครับ เฮ้ยอะไรเอาเก็บตังค์ด้วยดิ <laughs> ของซื้อของขายอ่ะ อ่ะเดี๋ยวสิไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว หมอทำอะไรผมเนี่ยฮะ มาห้ามผมทำไมเนี่ย ยังอยู่ในช่วงเวลาตรวจด้วย มาตรวจสุขภาพดูหน่อยไหม ฉันไม่คิดเงินหรอก <laughs> หมอจะให้ผมถอดเสื้อเปล่า <laughs> เรื่องนั้นก็ไม่ได้เป็นไรหรอกครับ ไข้ก็ไม่ได้มีไม่ได้รู้สึกไม่สบายด้วยครับ แน่นอนว่าร่างกายเธอน่ะดีอยู่แล้วแต่ยังไงเมื่อวานก็เพิ่งมาถึงอาจจะเหนื่อยก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจนะคุยกับฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ ทำไมหมอทำตัวลึกลับจังวะหมอจะยุ่งอะไรกับผมเนี่ย งั้นเหรอครับเอออืม เมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านั้นนิ้วซ้นแต่หายแล้ว <laughs> นิ้วซ้นหรือมึงหักเนี่ย ฮะ เอ๊ะจริงสิรู้สึกร้อนในนิดๆนะครับ <laughs> เอ้าเป็นร้อนในซะแล้ว ร้อนในเหรอ งั้นลองอ้าปากดูสิ อ่าหมอได้กินปากผมหรือเปล่า <laughs> เนี่ยหมอดมกลิ่นหมอซื้อดมแล้วหมอซื้อเข้าไปเลยนะกินปากผมอะ <laughs> เออขอบคุณนะคงเจ็บคอสินะ หมอเมื่อกี้ใช้เครื่องมือผงเครื่องมือแพทย์อะไรหน่อยนะหมอ <laughs> หมอหมอปุ๊บหมอรู้เลยอะ จริงสิมียาตัวนั้นอยู่พอดี รอเดี๋ยวนะ หมอจะหยิบได้ให้ผมนะพาราเซตามอลเหรอ แล้วก็เรื่องที่ฉันให้ยาเธอน่ะ เป็นความลับนะ เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องยุ่งมาก เอ๊ะ ยุ่งยังไงเหรอครับ อ่า ก็ถ้าร้ายแรงสุดฉันอาจจะถูกจับก็ได้ หมอ หมอให้ยาอะไรผมเนี่ย ฮะ พอทำตัวน่าสงสัยกันเนี่ย หมอให้ยาอะไรผมเนี่ย ฮะ เอ๋จะดีเหรอครับเนี่ย ดีก็เฮียแล้วหมอเอายาเฮียให้มึงแดก <laughs> เฮ้ย มึงไม่สงสัยมึงไม่สงสัยบ้างเหรอ ฮะ ไอ้เฮียหมอเป็น impostor ป่ะเนี่ย เอา นี่ยาแก้ร้อนใน เอ้ยมึงกินจริงเหรอ ยากินแรงจังนะครับ <laughs> ยาเหี้ยมีกลิ่นด้วยเนี่ย ฮะ อ่า ยานั้นน่ะ มีกลิ่นนิดนึงนะ หมอเอายาไปทำอะไรมาเนี่ย ฮะ ทำไมยามันถึงไม่กลิ่นนะ พูดถึงกลิ่นแล้ว พักนี้รู้สึกติดกำยานเหมือนกันนะ เออเหรอครับ กำยาน <laughs> กำยานคืออะไรวะ อันนี้น่ะ เป็นไง หอมใช่ไหมล่ะ จริงด้วยครับ รู้สึกกลิ่นนี้ทำให้คิดถึง เอ่อ ทำไมรู้สึกง่วงจัง เออเป็นไรหรือเปล่า หรือเดินทางมาไกลเลยเหนื่อย เอ้ย ไม่ใช่หมอ <laughs> ยามึงเอาอะไรยาให้กูแดกนะครับหมอ chapter ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของเรื่องราว จบแล้ว save เกมไหม save ดีวะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราทำเป็นหนึ่งคลิปหนึ่ง chapter ไปดีกว่า